ก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับท่านใดที่ อยากจะร่วมในพิธี ศรีสุพรรณเมืองพระออนไลน์นะครับ ก็ได้มีอยู่สิ่งหนึ่งที่จะติดเนื้อติดตัวของเราไปทุกภพทุกชาตินั่นก็คือมีแต่บุญกับบาปเท่านั้น วันนี้เรามาสั่งสมบุญบารมีกันด้วยการบูชาเทียน ตามฮีตฮอยของล้านนานะครับ น้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานั่นเอง ขณะนี้เทียนของทุกท่านก็ได้อยู่ใน พานตรงครับ ได้จากกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ภาพของอุโบสถเงินงดงามมากเลยนะครับยามค่ำคืน ครับยินดีต้อนรับน้องหานกับคณะด้วยนะครับเดินทางมาแล้ว สามารถถ่ายรูปก่อนนะครับช่วงนี้ยิ่งองค์พระพิฆเนศนะสวยมากเลยนะครับ
ที่ข้างท่าจ้างลายขายขะจังงาซับดิน ที่นองพัดพายคอพายหักทกเท้าพญามารอ่าวอ่าวปูนปัวกับจอมือขึ้นทูลหัวใส่เกล้า ได้ชื่อว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนมีบุญสมปานอันมากนักพระพุทธเจ้า ว่าละมีไว้เก่าจันตั้งไว้ตั้งนาก็ได้เก่าจันตั้งไว้ตั้งหลัง เก้าจันตั้งแต่หัวแผวตีนก็ได้เก้าจันตั้งแต่ตีนแผวหัวก็ได้เก้าจันแสนวาลูกปืน ฝนแสนหาก็จักบ่มาไกลข้าเจ้าก็เลยได้ว่าพุทธคุณังธรรมคุณัง พุทธอินตาธรรมอินตาสังฆอินตาอัสสหับแม่ธรณีผู้อยู่เหนือน้ำผู้อยู่กำแผ่นดิน ระลึกกึ๊ดถึงคุณพระปิตา คุณพระมารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณพระแก้วตังสามประก๋าน คุณพระพุทธ คุณพระ
วันนี้โชคดีได้มา ฟังพระ สวดทำพิธีสะเดาะเคราะห์จุดเทียนนะครับ ที่วัดศรีสุพรรณนะครับ โชคดีจัง ได้ฟังพระสวดพักหนึ่งครับ สำหรับ วัดศรีสุพรรณนะครับ ก็มีประวัติสร้างมาสมัย พระเจ้าเมืองแก้วนะครับ พระเจ้าเมืองแก้วอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไปวัดสวนดอกนะครับ ก็ พระเจ้าเมืองแก้วไปไหว้พระพุทธรูปชื่อพระเจ้าเก้าตื้อนะครับ ก็ที่วัดสวนดอก มาที่นี่ก็มีพระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับ พระเจ้าเจ็ดตื้อก็ ครับ ก็มีพระเจ้าเจ็ดตื้อ <laughs> พระกำลังทำพิธี <coughs> กำลังทำพิธีอยู่ เป็นรถรางนะครับ ครับสำหรับประวัติของวัดศรีสุพรรณนะก็สร้างมา สมัยพระเจ้าเมืองแก้วนะครับ กษัตริย์ลำดับที่ 14 ของเชียงใหม่นะครับ ก็ เมื่อปีพุทธศักราช 2043 นะครับ หลังจากนั้นก็มีการ อัญเชิญนะครับ พระเจ้าเก้าตื้อนะครับ หรือพระพุทธปาฏิหาริย์นะครับ เชิญนาฬิกา ครับก็นำพระเจ้าเก้าตื้อนะครับ มาประดิษฐานไว้ที่ วิหารนะครับ วิหาร หลังปัจจุบันนี้แหละครับ ก็จน ลุมาจนถึง สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ได้รับการ ก็ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็สมัยก่อนก็พระวิหารก็ยังไม่ได้เป็นเงินนะครับ ก็เป็น สิ่งก่อสร้างธรรมดาเนาะแต่ มาได้รับการ ปฏิสังขรณ์กันนะครับ จากทั้งทางพระแล้วก็ทางชาวบ้าน ซึ่งเป็น อยู่ในชุมชนวัวลายนะครับ ซึ่งมี ช่างสิบหมู่นะครับ อาศัยอยู่แถวนี้เยอะมากนะครับ ตั้งแต่สมัย สร้างบ้านแปลงเมืองสมัยก่อนแล้วครับ ตั้งแต่สมัยพ่อขุนเม็งรายมหาราชแล้วท่านก็ นำช่างสิบหมู่หลาย ๆ ที่นะครับ ช่างหลาย ๆ ที่มาไว้ให้อาศัยอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านช่างสิบหมู่ครับ ก็โดยเฉพาะช่างเงินนะครับ ก็เนี่ย เมื่อปีพุทธศักราช 2547 นะครับ ก็มีการ บูรณะพระวิหารนะครับ ก็เลย มีการนำทั้งเงินแล้วก็อลูมิเนียม แล้วก็ผสมกันก็มี แล้วก็บางส่วนก็เป็นเงินล้วนก็มีนะครับ ก็มาทำการ แกะลวดลายนะครับทำลวดลายสวยสดงดงามมากครับ เป็นวิหาร เงินแห่งเดียวในโลกนะครับ ก็เป็น amazingthailand เลยนะครับ ก็สำหรับ วัดแห่งนี้นะก็มีเรื่องเล่านะครับ เกี่ยวกับ ปาฏิหาริย์ของพระเจ้าเจ็ดตื้อนะครับ พระเจ้าเจ็ดตื้อก็ มีเรื่องเล่าว่า สมัยก่อนนะครับ เคยแสดงปาฏิหาริย์ลงไปสรงน้ำที่ สระข้างวิหารนะครับ <laughs> ในสมัยโบราณนะครับ คนก็เลยตั้งชื่อให้อีกชื่อหนึ่งคือพระพุทธปาฏิหาริย์นะครับ แล้วก็ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งที่คนจะมา ขอกันประจำนะครับ มาบนบานมาขอเนาะ ก็เกี่ยวกับเรื่องลูกนะครับ ใครที่อยากมีลูกนะครับ ใครอยากมีลูกมีบุตรไว้สืบสกุลนะครับ ก็เขาจะนิยมมาที่วัดนี้นะครับ มาขอกับพระเจ้าเจ็ดตื้อนี่เองนะครับ พระพุทธปาฏิหาริย์นะครับ ส่วนมากก็จะ ประสบผลสำเร็จนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แต่ว่ามันมีมานมนานแล้วนะครับ จากคำบอกเล่าบอกต่อๆกันมา แล้วก็ ทำสืบต่อกันมานะครับ ครับก็ วันนี้ผมเคยมาทำคลิปครั้งหนึ่งแล้วครับ ก็ หลายเดือนร่วมปีมาแล้ว <laughs> ครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มาอีกเพราะว่าก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ก็อยู่ในเมืองนี้เองนะครับ ก็ชุมชนวัวลายนะครับ ก็เพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดก็ปักหมุดมาเลยครับ GPS ครับนำพามาแป๊บเดียวครับ พิมพ์ว่าวัดศรีสุพรรณนะครับ ก็ อยู่เนี่ยครับแถวๆสนามบิน ถ้าเกิดเพื่อนนั่งเครื่องบินมาก็พิมพ์เข้ามาเลยครับ แล้วก็ให้รถมาส่งครับ รถแดงหรืออะไรก็ได้ แท็กซี่ก็ได้ครับมีครับ เขามาส่งแป๊บเดียวครับ หรือว่ารถ ตุ๊กๆก็มีนะครับ แถวสนามบิน เอาที่สะดวกครับ ให้เขามาส่งก็ได้ครับ นั่นแหละครับ แต่ถ้ามารถส่วนตัวก็ จับ GPS ถ้ายังไม่รู้นะ จับ GPS มาปุ๊บมาถึงนี่แหละครับ แล้วก็แถวนี้ก็จะมี ประตูเชียงใหม่นะครับ ก็จะมี ตลาดใหญ่มากนะครับ ขายกับข้าวมีกับข้าวเยอะแยะหมดเลยครับ ของกินของอะไรเยอะแยะครับ แล้วก็ที่พักแล้วก็ ที่ไปเที่ยวชมอีกหลายๆที่นะครับ บนรอบเมืองก็ไปเจอทั้งประตูท่าแพทั้ง ถ้ามาวันอาทิตย์ก็จะมาเจอถนนคนเดินที่ท่าแพนะครับ จริงๆที่ชุมชนวัวลายนี่ก็จะมีถนนคนเดินวัวลายนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ แต่ ช่วงนี้เขาปิดนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ <laughs> เขาก็กลัวกันเนาะก็หยุดก็เป็นการป้องกันกันนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากนะครับถนนวัวลาย กาดวัวลายนะครับ ทุกวันเสาร์เนี่ยคนเยอะมาก และถนนมันจะแคบๆหน่อยนะครับ ก็เขาก็กลัวกันก็เลยต้องปิดกันก่อนนะครับ จริงๆถ้าเกิดถนนเปิดนี่ก็จะ พาเพื่อนๆเที่ยวชมนะครับ ก็จะได้บรรยากาศสนุกมากนะครับ ของส่วนมากเป็นเครื่องเงินนะครับ เยอะแยะหมดเลยครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าคงพอแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ชื่นชอบ วัดเนาะผมก็จะพา เพื่อนมาเที่ยววัดเชียงใหม่มีเยอะมากครับ มีเยอะเยอะครับ ที่ พาเพื่อนมารับชมนี่ยังไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของ100%เลยครับ มีเยอะจริงๆครับ สวยสดงดงามตามศิลปะการก่อสร้างของทางเหนือนะครับ ก็สวยครับสวยมากเลย ครับ ก็ภูมิใจนำเสนอเนาะ ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมย้อนหลังนะครับ ใน playlist นะครับผมจัด playlist ไว้นะครับ วัดทั่วไทยนะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รักษาสุขภาพนะครับเพื่อนครับ